มีการอัปเดตความคืบหน้าเฟส 2 กันด้วย เขาบอกว่าเพื่อความเป็นธรรมครับ คนที่เคยได้รับสิทธิ์กันแล้วในเฟส 1 ถ้าหากว่ามากดรับสิทธิ์ในเฟส 2 กันต่อ คือบางคนก็บอกอ้าวถ้าคุณได้ไปแล้วเนี่ยยังได้อีกหรอคำตอบคือน่าจะยังได้อยู่ครับ เพียงแต่ว่าจะมีการกำหนดวงเงินในการใช้จ่ายน้อยกว่าคนที่รับเฟสที่ 2 เป็นครั้งแรกนั่นเองนะครับ ซึ่งความชัดเจนจะเกิดขึ้นช่วงเดือนนี้นั่นเองฮะขณะที่ท่านนายกเองนะครับขณะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดอ่างทอง ก็พูดถึงโครงการคนละครึ่ง plus เช่นเดียวกันครับว่า ทันช่วงปีใหม่แน่นอน เดี๋ยวเฟส2เนี่ยจะมาแล้ว เพื่อจะเปิดให้คนได้ลงทะเบียนกัน แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายครับ ย้ำอีกครั้งว่าใครพลาดเฟส1กับคนละครึ่ง plus แล้วติดตามให้ดี เพราะมาตรการเฟส2นี้มันจะมาแบบพิเศษ 2 เด้ง เตรียมตัวครับ รัฐบาลเตรียมงบไว้แล้วครับ
คนละครึ่งลงไหมลงทะเบียนหรือเปล่า มีใครลงหรือเปล่า ได้บัตรได้เงินในบัตรสวัสดิการหรือเปล่า คนที่ลงได้ไปลงนะครับขอร้องไปลงทะเบียนแล้วถ้าคนไหนตกหล่นเดี๋ยวสิ้นปีมีเฟส2ให้นะครับ แล้วก็ เฟส2ถ้าตกรอบแรกเฟส2บวกรอบแรกคืนไปให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเสียโอกาสนะเราต้องช่วยเหลือทุกวิถีทางอย่างเต็มที่แล้วคนที่อยู่ในเฟสแรกอยู่แล้วเฟส2ก็ได้ตามปกติเหมือนกันครับ
และจากการตรวจสอบล่าสุดนะครับในส่วนของการใช้โครงการคนละครึ่ง plus นะครับตอนนี้ยอดใช้จ่ายสูงถึง 32,500 ล้านบาท ก็เป็นส่วนของรัฐบาลช่วยจ่ายประมาณ 15,000 ล้านบาท ส่วนประชาชนก็อยู่ที่ประมาณ 17,000 ล้านบาท แต่ถ้าเคาะงบกันดีๆแล้วเอ๊ะเหมือนกับว่าแต่ละคนที่ทยอยใช้เกือบหมดสิทธิ์แล้วนะครับเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวเฟส2จะเริ่มต้นตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมเป็นต้นไปมกราคมปีหน้าเดี๋ยวรอใช้กันเฟส2นะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ